กราบสวัสดีนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่ เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์มเฮาในมื้อนี้นะครับมื้อนี้วันที่ เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมมืออากาศดีครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่านะครับบ้านผม อ่า เข้าเรื่องกันเลยนะครับอันนี้เป็นงัวแม่ลูกแรกนะครับผมลูกตัวเมียนะครับ แม่แดงๆนะครับสดๆใจลูกงามๆนะครับ เดี๋ยวสิท้ายเห็นชัดนะครับลูกแม่สูงร้อยสามสองร้อยสามสามนะครับผม เบิ่งครับ ใจลูกสาวอายุประมาณยี่สิบมือนะครับยี่สิบมือถึงเดือนหนึ่งนะครับผมอายุประมาณนี้นะครับว่าท่านในพ่อเดือนดอก เนื้อหนังดีครับนะครับปานลูกหลอดนะครับผม ตัวเมียพร้อมนะครับแม่เพิ่นที่เคยเป็นลัมปีมานะครับผมแจ้งพ่อพี่น้องไว้ก่อนนะครับเคยเป็นลัมปีมาแต่ว่าหายหมดแล้วนะครับเป็นมาเป็นปีแล้วนะครับผมจะว่า หนังปิดตัวคนขึ้นทับแล้วนะครับแต่ก็สิมีห้อยคือเก่าน้อยๆนะครับผม ขอผู้รับได้นะครับบ่ได้เป็นตำหนิอีหยังหลายนะครับผมว่าเศร้าจะโดนแล้วนะครับ เพิ่นใจลูกจะว่าได้ลูกนะครับนั่นที่เป็นตั้งแต่ช่วง ดีบ่ดีตั้งแต่บ้านในท้องนะครับผม นี่ ให้เบื้องรอบๆนะครับ แม่ลูกโตเมียนะครับใจลูกงามครับ นั่งกินนมอยู่ท่านอิ่ม นี่ลูกสาวเพิ่นจับได้นะครับเบิ้งปานงัวผูนะครับ เห็นเทียแรกปานโตผูนะครับผม เบิ้ง สาวเพิ่นนะครับงามครับ งามไม่หมองตีเลย เพิ่นนะเบิ้งครับ มาค้นพร้อม <laughs> อ่าชุดนี้นะครับเอาไปสองหมื่นห้าพันนะครับผมแม่ลูกคู่นี้เอาไปสองหมื่นห้าพันนะครับ แม่โค้งใหญ่เนื้อหนังดีนะครับหันเบากับเป็นงัวหนังหมูนะครับผมแม่เพิ่นเป็นเนื้อเป็นงัวหนังหมู ลูกกับสิบ่ต่างกันดอกครับผมเนี่ย เบิ่งครับปานลูกหลอนนะครับหรือว่าสิเป็นลูกหลอนเขากับบ่รู้นะครับอันนี้เขาขายตามความเป็นจริงนะครับผมบ่ได้เอามา ว่าสวมขายสวมหยังนะครับผมเขาบ่ได้ใส่ใบหลอดอยู่แล้วนะครับขายแม่ลูกตั้งย่ามใด งัวมันงามของมันเองนะครับ เสียพันธุกรรมมาดีเติบนะครับผมท่านพันธุกรรมมาดีเติบ เอาไปพัฒนาต่อได้นะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับสองหมื่นห้าพันเท่ากับยังส่งฟรีให้สองร้อยกิโลนะครับผม มาตามมักน้ำกันนะครับโทรมาเลย ศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้านะครับผม หันมาตาวามักนะครับเปิดคอกถ่าได้เลยนะครับผม เอาทรงหอดหมองหอดคอกยังเก็บเงินเทียเดียวนะครับบ่มีมัดจำจักบาท สื่อว่าบ่ต้องกังวลว่าสิถือโกงถือกินเงินมัดจำนะครับเพราะว่าเฮาบ่เอาเลยนะครับผม อ่า ต่อไปเป็นแม่แยกลูกนะครับผมแม่แยกลูกสูงร้อยสามสิบนะครับ ว่ามีลูกมาแล้วสองตัวครับผม ใกล้สิคืนแล้วล่ะครับผมจิ้มเริ่มเต็งๆแล้วนะครับ ใจลูกงามๆนะครับแม่นี่ว่าใจลูกงามเฮาประกันให้นะครับว่าใจลูกงามแท้เชื่องพร้อมนะครับผมเชื่องพร้อม บ่มีหืดมีหัดคนนะครับจูงไปไสกับไปครับผม เสือกว่าตึงนะครับเสือกว่าต้องตึงยากเลยว่าถ้าจับยางน้ำหนาครับ ไปไสกับไปได้นะครับผม แม่นี่ก็หนึ่งหมื่นห้าพันนะครับผมหนึ่งหมื่นห้าพันเท่านั้นนะครับ หรือท่านใดสิยกไปน้ำกันนะครับ งัวเป็นตะเลียงนะครับผมงัวเป็นตะเลียงเอาไปน้ำกันเลยเอาไปเลยสามหมื่นแปดพันเด้อครับผมสามหมื่นแปดพัน พร้อมส่งฟรีให้นะครับเบื้องต้นสองร้อยกิโลนะครับผม ไก่ก็นั่นเขาก็ส่งเด้อครับ ไก่ก็นั่นก็ส่งกับตามตกลงนะครับคานมุงน้ำมันซอยเหลือกันนะครับผมพ่อ ให้มันได้ไปฮอดนะครับผม บ่ได้ขออย่างมากมายนะครับหรือหันบ่เหนือบ้าก็แรงอีหลีสี่หาร้อยโลเฮาบ่ขอเพิ่มนะครับผม เฮาก็บ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ งัวแพงๆไปนะครับอยากให้ได้งัวถือๆไป เอาไปเลี้ยงนะครับมันยังมีกำไรง่ายนะครับผม เบิ่งลูกสาวเพิ่น ที่เด็ดเลยนะครับลูกสาวนี่เห็นปานตัวผู้ครับเนื้อหนังเพิ่น เบิ่งหัวหน้าโครงสร้างดีนะครับผม งัวใส่นี่ลองไปถามหาแถวตลาดก็ได้ครับหรือไปถามหาใส่ก็ได้นะครับผมเฮาว่าเฮาขายถือคักอยู่นะครับ ขันแยกไปกับสองหมื่นห้าพันเท่านั้นนะครับผมแม่ลูกเมียแดงทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม เบิ่ง สนใจสนใจก็โทรมาครับอีกครั้งนะครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับ ให้เบิ่งน้ำกันดีนะครับผู้สีซื้อผู้สีเลี้ยงคนในครอบครัวนะครับปรึกษากันดีๆอย่าให้มีปัญหากันนะครับให้มักน้ำกันแล้วจังโทรมานะครับผม เพราะว่าของเฮาเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำนะครับงัวขึ้นรถไปแล้วก็บ่อยากให้มีให้มันมีปัญหานะครับผม มันสิเกิดความเสียหายนะครับ เพราะว่าขึ้นรถไปแล้วมันก็มีค่าน้ำมันน้ำมันนะครับค่าจ้างคนขับรถแน่นะครับผม รายละเอียดชัดเจนนะครับหมองดีเฮาก็แจ้งหมองบ่ดีเฮาก็แจ้งนะครับผมบ่ได้หมกเม็ดบ่ได้ปิดบังหยังไว้นะครับผมให้พิจารณาซอยกันดีๆนะครับข้อมูลชัดเจนแล้วทุกอย่างนะครับผม มักน้ำกันแล้วจังโทรมานะครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับผมการแยกไปนะครับราคาแยกแม่แยกลูกนี่หมื่นห้าพันนะครับ แม่ลูกเมียงัวลูกแรกนี่เอาไปสองหมื่นห้าพันนะครับแต่ขันยกไปน้ำกันกะสามหมื่นแปดพันนะครับผมสามหมื่นแปดพัน อ่าสำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดแบงค์พ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับสนจิตสนใจก็โทรมานะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ